ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 30 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันหนึ่งครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ความรู้สึกของทางแฟนบอล ASEAN บวกเวียดนามหลังเห็นทีมชาติไทย เล่นประเดิมชัยนัดแรกในศึกซีเกมในครั้งนี้ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนกันแล้วกันไทยแลนด์มีการครองบอลที่เหนียวแน่นเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาสิงคโปร์เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจริงๆนะและขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยกับทีมชาติไทยกองหน้าของคุณทำได้ดีมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นเหมือนกับว่าเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายดายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยจากทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาไทยและเวียดนามจะเข้าชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์มีวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยจากทางกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมา YL ทำได้ดีกว่าฝันร้ายของซีเกมในปี 2020 อย่างแน่นอนนะแต่กองหลังของไทยนำหน้าสิงคโปร์อยู่ 1-9 การโจมตีของเรานั้นทื่อมากในวันนี้มีเพียงแค่นิกกี้เท่านั้นที่ทำได้ในการบรรลุเป้าหมายแรกในอาชีพ NT ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นดีมากยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยกับชัยชนะของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาผมมั่นใจนะว่าการต่อสู้ของทีมชาติมาเลเซีย U23 ปีจะไปถึงรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมารอบชิงชนะเลิศไทยแลนด์ปะทะกับทางอินโดนีเซียทีมที่ balance และก็ประสบการณ์มากที่สุดในรุ่นนี้ คอมเมนต์ต่อมา U22 ปีไทยพลาดโอกาสดีๆไปเยอะเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาขอให้ผลการแข่งขันสิงคโปร์นัดต่อไปครั้งนี้คุณยังเล่นได้ดีนับถือมากเลยนะสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมาชัยชนะที่ดีเป็นอย่างมากยินดีด้วยไทยแลนด์เบอร์ 1คอมเมนต์ต่อมานักเตะสิงคโปร์ร่างกายดีประเทศไทยเน้นความแน่นอนและไม่ต้องการจะสิ้นเปลืองพลังงานมากมายนักการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้รักษาความสดใหม่เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมาก นี่นะผมเป็นคอมเมนต์แฟนบอลที่ได้กล่าวเอาไว้ในเบื้องต้นครับก็ถือว่าส่วนมากจะเน้นไปทางที่ให้กำลังใจทีมชาติไทยนะฮะซึ่งต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่านัดต่อไปจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทีมชาติไทยฟอร์มแกร่งอย่างต่อเนื่องถล่มคู่แข่งนัดที่ 2 ยับไปถึง 11-0 โดยชบาแก้ว U17 ปีอัดมาเลเซียไป 11-0 คว้าตั๋วเข้ารอบ 2 ศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโดยการนี้เวลา 18 นาฬิกาณสนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรอบแรกสาย A นัดที่ 2 ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ลงสนามพบกับทางมาเลเซีย โดยเกมแรกไทยชนะนอร์เทิร์นมารีนามา 11-0 ส่วนมาเลเซียชนะมา 5-1 เกมนี้กฤษดาพวงมะลิ วางวริภาพัฒน์มู่ดง และก็สศิเหล็กเพชรเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าโดยเกมนี้เริ่มเกมมาเพียงแค่7นาทีชบาแก้วมาได้ประตูออกนำอย่างรวดเร็วเมื่อทางปรีชากรเครือชื่นชมหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนจ่ายเข้ากลางให้กับทางวริยาพัฒน์มู่ดงยิงเข้าไปทำให้ทางชบาแก้วนำไปก่อน 1-0 เท่านั้นยังไม่พอ 11 นาทีต่อมาสศิเหล็กเพชรไหลขวาไปให้กับทางจิรลักษณ์คำตันกดด้วยขวาเข้าไปทำให้สกอร์ห่างไปเป็น 2-0 16 ที่ต่อมาจากลูกเตะมุมเป็นของปรีชาพรเครือชื่นชมที่สอดเข้ามายิงเข้าไปทำให้ชบาแก้วนำไปอีกครั้งเป็น 3-0 18 ที่ต่อมาชบาแก้วได้สลองส่องไกลนะฮะและก็ประตูมาเลเซียปัดไปชนคานกระเด้งเข้าทางปรีชาพรเครือชื่นชมซ้ำเข้าไปทำให้สกอร์ห่างไปเป็น 4-0 นาที 39นะผมอาชีวรยายิ่งสกุลวิ่งมาด้วยขวาประตูซัดมามาเลเซียปัดไม่ออกทะลักเข้าประตูไปทำให้ชบาแก้วนำห่างไปเป็น 5-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผมนาที 47 นะฮะเมื่อทางวรศิตาเถาเบาไหลไปให้กับทางปริชาพร เครือชื่นชมยิงจังหวะแรกไปติดเซฟและก็ตามซ้ำเข้าไปทำให้สกอร์ห่างไปเป็น 6-0 และนาทีที่ 49 วริญญาพัฒน์มู่ดงหลุดทางด้านซ้ายก่อนจ่ายเข้ากลางให้กับทางเมดิสันเจตแคสทีนแปเข้าไปให้สกอร์นำห่างไปเป็น 7-0 นาทีที่ 57 เมื่อจากฟรีคิกนะฮะที่ประตูมาเลเซียปัดออกมาไม่ดีมาเข้าทางปืนของพิชญาพัฒน์กลิ่นคล้ายซ้ำเข้าไปให้สกอร์ห่างไปเป็นอีก 8-0 นาที 64 จากลูกเตะมุมที่บอลเลยมาถึงทางพิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายยิงจังหวะแรกติดบล็อกก่อนจะยิงอีกครั้งเข้าไปทำให้สกอร์นำห่างไปเป็น 9-0 นาที 74 จากลูกเตะมุมพิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายมงย้อนไปที่เสา 2เข้าประตูไปให้ชบาแก้วนำห่างไปเป็น 10-0 นะฮะนาที 84 วริญญาพัฒน์มู่ดงหลุดมาทางซ้ายก่อนจะเปิดให้พัชรพรคูเชื้อโขกเข้าไปให้สกอร์นำห่างไปเป็นอีก 11-0 ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมชบาแก้ว U7 ปีเอาชนะไปได้ 11-0 ในครั้งนี้ โดยชนะในเกมนี้ทำให้ชบาแก้ว U7 ปีนั้นผ่านเข้าสู่รอบ 2 ของการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งจะมีการจับสลากและก็แจ้งกำหนดการการแข่งขันกันอีกครั้งในภายหลังส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงนะฮะก็จะมีทางอธิมาบุญประกันภัยอาชิรยายิ่งสกุลรัคนาจิตเที่ยง พิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายนภัสวรรณสืบสวนจุไรพรใจมุ่วงวริญญาพัฒน์มู่ดงปรีชาพรเครือชื่นชมจิราลักษณ์คำตันรัสิตาเถาเบาและก็สสิเหล็กเพชรในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับทีมชาติไทยหญิง U7 ปีงานนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เผชิญหน้ากับ 6 ชาติร่วมกับทางกุนขแมร์มวยไทยจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ 112 ชาติ 5 ทวีปเข้าร่วมนะ โดยงานนี้ใครยิ่งใหญ่กว่ากัน เมื่อทางมวยไทยจัดงานใหญ่ 5 ทวีปจากทั้งหมด 112 ประเทศทั่วโลก เข้าร่วมศึกมวยไทยชิงแชมป์โลก 2023 เผชิญหน้ากับ 6 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันกับทางกุนขแมร์ในศึกซีเกม 2023 ซึ่งจัดการแข่งขันในช่วงเวลาเดียวกัน งานนี้เทียบกันไปเลยว่าใครคือของจริง หลังจากก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าระหว่างมวยไทยกับทางกุนขแมร์ก่อนมหกรรมกีฬาซีเกม 2023 จะเปิดฉากขึ้น ล่าสุดทางประเทศไทยแถลงข่าวเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก 2566 รายการ IFMA Senior World Championship 2023 และการจัดงานมหกรรมกีฬาไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิกระหว่างวันที่ 4-12 พฤษภาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครประเทศไทย จะแข่งขันในช่วงคาบเกี่ยวกับทางมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม เนื่องจากทางเจ้าภาพกัมพูชานั้นไม่ได้บรรลุกีฬามวยไทยในการแข่งขัน โดยบรรจุกีฬากุนขแมร์ลงชิงชัยแทนที่มวยไทย โดยมี 6 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ประกอบไปด้วย กัมพูชาที่เป็นเจ้าภาพ ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และก็เวียดนาม ส่วนการแข่งขันมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก 2566 นั้น มีทั้งหมด 112 ชาติจากทั้งหมด 5 ทวีป ทั้งโลกใบนี้ รวมกว่าแล้ว 3,500 คน เข้าร่วมชิงชัยประกอบไปด้วย อาร์เจนตินา อาร์เมเนีย ออสเตรเลีย ออสเตรีย อาเซอร์ไบจาน บาห์เรน บังกลาเทศ เบลเยียม บอสเนีย บราซิล บัลแกเรีย แคเมรูน แคนาดา จีน ไต้หวัน โคลัมเบีย โครเอเชีย ไซปรัส สาธารณรัฐเช็ก เดนมาร์ก เอกวาดอร์ อียิปต์ เอสโตเนีย ฝรั่งเศส เฟรสโปรินีเซีย อัฟกานิสถาน แอลจีเรีย จอร์เจีย และก็เยอรมนี มีเพิ่มเติมอีกยังไม่หมดนะฮะ กรีซ ฮอนดูรัส ฮ่องกง ฮังการี อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน อิรัก ไอร์แลนด์ อิสราเอล อิตาลี ไอวอรี่โคสต์ จอร์แดน คาซัคสถาน โคโชโว คูเวต คีร์กิสถาน รัสเวีย เลบานอน ลิเบีย ลิทัวเนีย มาเก๊า มาเลเซีย มาริติอุส เม็กซิโก มอลโดวา มองโกเลีย โมร็อกโก เนปาล เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ ไนจีเรีย นอร์ทมาซิโดเนีย นอร์เวย์ ปากีสถาน ปาเลสไตน์ ปารากวัย เปรู ฟิลิปปินส์ โปแลนด์ โปรตุเกส มาดากัสการ์ โรมาเนีย ซาอุดิอาระเบีย เซอร์เบีย เซียร่าเรโอน สิงคโปร์ สโลวาเกีย สโลวีเนีย แอฟริกาใต้ เกาหลีใต้ สเปน สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ และก็ซีเรีย เป็นว่างานนี้นะผมนี่นะฮะก็เป็นชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งดูแล้วมากกว่าทางฝั่งกุนขแมของทางกัมพูชาซะอีกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วดูกันต่อไปว่าใครของจริงกันแน่และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 30 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ